สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ศูนย์กลางการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานในจังหวัดร้อยเอ็ด เรามุ่งมั่นสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้เติบโตอย่างสมดุล ทางด้านความรู้ คุณธรรม และศักยภาพ นำโดยนายสุชาติพุทธลา ผู้อำนวยการสพป.ร้อยเอ็ดเขต 1 ดร.สุกิจกลางสุข นายกิติภูมิอุทสาร ดร.วิทยานนท์นภา และดร.บุษกรแสนยบุตร รองผู้อำนวยการสพป.ร้อยเอ็ดเขต 1 สพป.ร้อยเอ็ดเขต 1 บริหารจัดการพัฒนาองค์กร โดยมุ่งเน้นเป้าหมาย เรียนดีมีความสุข โดยการคิดค้นนวัตกรรมในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้วยรูปแบบ101 วัน The First Model กำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพด้วยนวัตกรรม ซึ่งเป็นสามเสาหลักแห่งความสำเร็จ เพื่อให้บริหารจัดการองค์กร มีประสิทธิภาพ สู่ความเป็นเลิศ ได้แก่ ได้ใจคนได้ผลงาน ประสานพลัง เพื่อให้ทุกคนดำเนินงานประสบผลสำเร็จ บรรลุเป้าหมาย ตามนโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำไปสู่ผลลัพธ์คุณภาพ 4 ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ วิชาชีพ วิชาประคองชีพ และวินัย โดยส่งเสริมคุณภาพชีวิต ด้วยโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู
แนวทางการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ได้เปิดให้ลงทะเบียนผ่านโปรแกรมระบบออนไลน์ ระบบแก้หนี้สพฐ โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ แก่ครูและบุคลากรในสังกัด รวมถึงข้าราชการบำนาญ มีผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้นจำนวน 33 ราย ดังนี้ กลุ่มสีแดง 31 ราย กลุ่มสีเหลือง 2 ราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ได้ดำเนินการประชุมร่วมกับสถาบันการเงินทุกสถาบัน และขอปรับลดดอกเบี้ยจากสหกรณ์ออมทรัพย์ ซึ่งได้รับการปรับลดดอกเบี้ยจาก 6.15 เป็นร้อยละ 5.98 เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2567 และเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2568 ได้มีการประชุมกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัด ซึ่งในที่ประชุมมีมติให้ปรับลดดอกเบี้ยจาก 5.98 เป็น 5.90 ซึ่งลดลงร้อยละ 0.8 มีผลวันที่ 1 มีนาคม 2568 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1ได้ดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้ด้านการเงินและพัสดุเมื่อวันที่ 30 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 โดยได้บูรณาการให้ความรู้ด้านการเงิน มีการอบรมให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 220 คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าอบรมพัฒนาความรู้ด้านการเงินผ่านระบบ e-learning หลักสูตร Money Coach สร้างความยั่งยืนด้วยความรู้ด้านการเงิน วิธีการกิจกรรมที่ดำเนินการ 1. การดำเนินการของสถานีแก้หนี้ การแก้ปัญหาหนี้ครูโดยใช้สถานีแก้หนี้ระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานทางการศึกษา มีการรวบรวมวิเคราะห์จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการประชุมร่วมกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูและสถาบันการเงิน มีการวางแผนกำหนดแนวทางการแก้หนี้สินครูในจังหวัด มีการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของสถานีแก้หนี้ในทุกระดับ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ได้เชิญสถานีแก้หนี้ทั้ง 4 สถานีประกอบไปด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ประชุมร่วมกันเพื่อหารือแนวทาง และข้อสรุปเพื่อที่จะนำไปเจรจากับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดและสถาบันการเงินอื่นๆ วันที่ 18 เมษายน 2567 4 สถานีแก้หนี้ครูร้อยเอ็ด จับมือสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน หาแนวทางร่วมกันในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาของจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 18 มิถุนายน 2567 เขตพื้นที่การศึกษาในจังหวัดร้อยเอ็ด ขอมติประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ด การปรับลดดอกเบี้ย ปัญหาและอุปสรรค 1. การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูส่วนใหญ่เป็นหนี้สินในระบบ เช่น สหกรณ์ออมทรัพย์ครู ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารกรุงไทย ซึ่งธนาคารแต่ละแห่งมีดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูง และในแต่ละเดือนสมาชิกต้องจ่ายดอกเบี้ยเป็นจำนวนมาก ทำให้คงเหลือเงินที่จะจ่ายไม่เพียงพอ 2. ความจริงใจของผู้บริหารสหกรณ์ออมทรัพย์ครู เน้นเรื่องสวัสดิการของครูมากกว่าผลกำไร 3. ความมีวินัยของผู้กู้และมีความรับผิดชอบ 4. การนำนโยบายไปปฏิบัติให้เกิดรูปธรรมสูงสุด ทุกหน่วย ทุกสถาบันการเงินที่เกี่ยวข้อง มีการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู ร่วมกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครู และสถาบันการเงินในพื้นที่เพื่อลดอัตราดอกเบี้ย ข้อเสนอแนะ 1. สหกรณ์ออมทรัพย์ครู และสถาบันการเงินอื่น ควรลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้อยู่ในระดับที่รัฐบาลกำหนด เพื่อให้เป็นสวัสดิการที่แท้จริง 2. จัดอบรมให้ความรู้ทางการเงินและการบริหารจัดการหนี้ 3. สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เป็นสมาชิกกบข.และมีปัญหาหนี้วิกฤต การให้กู้เงินกบข.ในส่วนของเงินสะสม เงินสมทบ และผลประโยชน์ตอบแทนเพื่อนำไปลดยอดหนี้ 4. ควรมีการให้ความช่วยเหลือผู้ที่มีภาระค้ำประกันที่ต้องรับผิดชอบหนี้แทนผู้กู้ 5. ควรมีการอบรมเชิงลึกแนวทางวิธีปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาให้กับคณะกรรมการทุกคณะ การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐ สถาบันการเงิน และตัวครูเอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 มีความก้าวหน้าทั้งในการปรับลดดอกเบี้ย และการอบรมให้ความรู้ทางการเงิน และเชื่อมั่นว่าหากร่วมมือกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงิน และขับเคลื่อนนโยบายอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษาจะสร้างเสถียรภาพทางการเงินที่ยั่งยืนได้